ค่ะขอบคุณค่ะพี่ๆทั้งห้าท่านนะคะตอนนี้ที่แยกเกษตรนะคะยังคงมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ค่ะประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรหรือว่ามิดล้อรถใหญ่นะคะแต่ว่าสถานการณ์โดยรวมในพื้นที่รอบนอกค่ะตั้งแต่ฝั่งเกษตรไปถึงลาดพร้าวแล้วก็รัชดานะคะระดับน้ำเริ่มทรงตัวแล้วก็มองเห็นคราบน้ำลดลงมาได้อย่างชัดเจนค่ะแต่ว่าที่อุโมงค์เกษตรนะคะด้านข้างของดิฉันตอนนี้น้ำยังไม่ได้ทะลักหรือว่าแทรกซึมเข้าไปในอุโมงค์นะคะยังคงแห้งสนิทแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องปิดเส้นทางในการเข้าออกของอุโมงค์เอาไว้ค่ะ นี่คือสภาพของถนนลาดพร้าวนะคะล่าสุดในเช้าวันนี้ค่ะจุดที่มีน้ำท่วมขังสูงอยู่นะคะคือบริเวณลาดพร้าว สี่สิบสาม สี่สิบหก แล้วก็ท่วมสูงบริเวณแยกภาวนาค่ะโดยเฉพาะตามชุมชนริมถนนทั้งสองฝั่งนะคะน้ำวันนี้ยังคงสูงกว่าเอวแม้ว่าในระยะนี้น้ำจะเริ่มทรงตัวหรือว่าลดลงไปประมาณหนึ่งคืบแต่ว่าตามจุดอับแล้วก็ตามตรอกซอกซอยนั้นยังคงเป็นน้ำที่เน่าเหม็นนะคะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนั้นก็ต้องปิดเส้นทางก่อนถึงแยกภาวนาไปถึงแยกรัชดาลาดพร้าวค่ะเหลือเพียงแค่รถโดยสารประจำทางแล้วก็รถยกสูงเท่านั้นนะคะที่สามารถผ่านเข้าออกได้ซึ่งรถเล็กแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าลาดพร้าว สี่สิบแปด ลัดไปโผล่ที่แยกสุทธิสารรวมถึงเปิดช่องทางพิเศษให้รถจากโชคชัยสี่วิ่งสวนเลนเข้ามาได้ค่ะ ส่วนที่แยกสุทธิสารเองนะคะวันนี้ไม่มีน้ำท่วมขังค่ะรถเล็กหักเลี้ยวขวาขับต่อมาได้ยาวถึงสะพานข้ามคลองบางซื่อหน้าชุมชนริมคลองบางซื่อนะคะซึ่งตอนนี้เชิงสะพานก็จะมีกระสอบทรายเอามาหนุนเอาไว้ให้รถเล็กสำหรับกลับรถซึ่งก่อนหน้านี้น้ำท่วมสูงไปถึงตีนสะพานนะคะวันนี้ถอยรถลงมาประมาณห้าเมตรค่ะขณะที่แยกรัชดาลาดพร้าวซึ่งอยู่ติดกันนะคะพื้นที่โดยรอบแยกยังคงมีน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรแต่ว่ารถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า เอ็ม อาร์ ที ยังคงเปิดให้บริการปกตินะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนปิดเพียงแค่บางประตูที่มีความเสี่ยงค่ะเราจึงต้องเห็นประชาชนส่วนใหญ่นะคะเดินลุยน้ำออกมาแล้วก็ต้องเร่งรีบเปลี่ยนชุดก่อนที่จะต่อรถไฟฟ้าใต้ดินไปทำงานในตอนเช้าค่ะถัดมาอีกจุดหนึ่งนะที่เราไปสำรวจคือที่ชุมชนโดยรอบแยกเกษตรค่ะตั้งแต่โชคชัยสี่นะคะน้ำยังคงท่วมขังบริเวณซอย สามสิบสอง ถึง สามสิบเจ็ด ไปสุดที่ประมาณซอย สี่สิบเก้า ถึงซอย ห้าสิบ นะคะก่อนจะมาเจอพื้นที่แห้งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอน้ำท่วมอีกครั้งที่แยกวังหินเชื่อมยาวไปถึงชุมชนเสนานิคมหนึ่งชุมชนอมรพันเก้าซึ่งเช้าวันนี้นะคะเราก็เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงใช้ชีวิตกันปกติค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่บริเวณนี้น้ำท่วมสูงไม่มากประชาชนจึงต้องอาศัยอยู่ตามบ้านอยู่ค่ะ ซึ่งการที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บริเวณแยกเกษตรนะคะทำให้ประชาชนยังคงต้องใช้รถสูงหรือว่ารถทหารในการเข้าออกหมู่บ้านหรือว่าเข้าไปเดินทางตามเส้นสัญจรในเส้นทางนี้นะคะซึ่งวันนี้แม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มทรงตัวหรือว่าเริ่มลดลงมาจนเห็นคราบอย่างชัดเจนในหลายพื้นที่แล้วนะคะแต่ว่าประชาชนเองก็ยังคงไม่ไว้วางใจหรือว่ายังคงไม่นิ่งนอนใจนะคะไม่กล้าที่จะออกมาทำความสะอาดบ้านหรือว่าเก็บข้าวของค่ะและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากแยกเกษตรค่ะพี่ๆทั้งห้าท่านค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่ยชื่อกันไม่ไหวแล้ว มากันเยอะเหลือเกิน เนี่ยภาพเมื่อคืน